อืมโอเคครับ อันนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่มี UFI แล้วอยากที่จะเอ่อเขียนคีย์เข้าไปยัง อี เอ็ม ซี นะครับ ก็คืออย่างแรกคืออัปเดต UFI ให้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดสองหกหกหนึ่ง อย่างนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้เมนู RPMB ตรงนี้มา แล้วก็จะมีรูปกุญแจตรงนี้นะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา connect อี เอ็ม ซี เข้ากับโปรแกรมแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะทาง Direct ISP หรือว่าจะเป็นการยกเม็ดโดยตรงนะครับ อย่างแรกคือเราต้องมีคีย์ก่อน คีย์ RPMB เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่คีย์อะไรไปก็ได้ ที่เรารู้ค่านะครับ อย่างเนี้ยผมตั้งคีย์ไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ชื่อของผมก็คือเป็นคีย์ที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราไม่เราไม่มีให้เรา enter custom key อย่างนี้ เขาก็จะถามให้เราใส่ enter RPMB key ตรง name เนี่ยเราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ อย่างเมื่อกี้ผมตั้งเป็น KNOTTHAILAND ใช่ไหม ส่วน key RPMB key สามสิบสอง ไบต์เนี่ย ก็อาจจะเอาคีย์จากเครื่องอื่น หรือว่าเอาคีย์ RPMB จากที่อื่นมาก็ได้นะครับ อย่างถ้าใครจะทำ เอ็ม ที เค เนี่ยก็จะมีคีย์ที่เป็น RPMB ของ เอ็ม ที เค อยู่แล้วใช่ไหมครับ พอเรากดโอเคไปเนี่ย มันก็จะขึ้นนี่ custom key เราก็เลือก custom key อย่างเงี้ย เลือกไปแล้ว แล้วก็มา special tag ข้างล่างเนี่ย มันจะมีบอกว่าโปรแกรม RPMB key เนี่ยพอเราเรากดไปเนี่ย ตัวคีย์ที่อยู่ตรง custom ตรงเนี้ยที่ติ๊กไว้เนี่ย มันก็จะเขียนเข้าไป แล้ว RPMB เนี่ยจะถูกเซตค่าเป็นศูนย์แค่นี้ครับ จบ ส่วนไฟล์ผมทดลองแล้วเขียนไฟล์เข้าไปยังไม่ได้นะครับ ก็ใครจะเอาไปลองก็ลองเอาไปใช้ดู